สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนมิ่งก็จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องที่มิ่งไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนก็คือว่าไลฟ์สดมิ่งนะคะ ถูกปิดค่ะทุกคน สาเหตุเนี่ยเนื่องจากอะไรมิ่งก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ว่ามันก็มีอยู่หลายวิดีโออยู่นะคะ ซึ่งมันมาจากการติดเหลืองบ้างอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ตอนไลฟ์สดเนาะ ก็เขาก็เลยปิดไลฟ์สดน้องมิ่งนะคะ ซึ่งอาจจะไลฟ์สดได้อีก ตอนไหนนะคะ มิ่งไม่ทราบแน่ชัดนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะให้มิ่งไลฟ์สดอีกตอนไหน มิ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ น่าจะนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะให้ 1 อาทิตย์หรือ 3 เดือน เดือน 3 เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ เท่าที่มิ่งรู้มานะคะ ก็ถ้าแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น 3 เดือนนะคะ ทุกคน ก็ไม่ได้ไลฟ์สดกันยาวๆเลยนะคะ แหมคิดถึงกันแย่เลยนะคะ ทุกคน ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ ยังไงก็ลงได้นะคะ คลิปก็ลงได้นะคะ งั้นช่วงนี้นะคะคือช่วงเวลาการสอบนะคะทุกคน เนื่องในการสอบเนี่ยมิ่งก็จะไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ช่วงสอบเสร็จเนี่ยมิ่งจะมีเวลาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สอบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อน้องมิ่งเนาะ ก็ยังไงมิ่งก็จะพยายามถ่ายคลิปให้เยอะๆนะคะ จะรีบแก้ปัญหานะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะทุกคนค่ะ ช่วงที่ไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยมิ่งคงคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ถ้าใครเป็นเพื่อนมิ่งในเฟซนะคะ มิ่งก็จะไลฟ์สดในเฟซบ้างนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปชมกันใน Facebook นะคะ ชื่อน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ ทั้งในช่อง YouTube และใน Facebook นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ นี่ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนสอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมค่ะ แต่เรื่องไลฟ์สดเนี่ยก็แอบเสียใจนิดๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามิ่งจะพยายามปรับปรุงต่อไปนะคะ ปิดเทอมเนี่ยจะมีคลิปลงยาวๆเลยนะคะทุกคนแบบว่าไม่ให้มีสะดุดเลยนะคะ ก็ จะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะทุกคนนะแต่ก็ มิ่งว่าต้องมีคลิปเกี่ยวข้าวมากมายแน่นอนนะคะ <laughs> พรุ่งนี้ก็สอบแล้วนะคะส่วนวันนี้นะคะมิ่งก็มีแค่คลิปนี้ลงนะคะเพราะว่าวันนี้มิ่งอ่านหนังสือนะคะเพื่อไปสอบพรุ่งนี้นะคะ ก็สอบแค่อาทิตย์นึง ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งตลอดมานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะจากทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในคลิปที่มิ่งจะลงเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะคะทุกคนเช่นแบบว่ามีรถเกี่ยวบ้างรถดำแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันมิ่งบ้างนะคะแบบว่าวันนี้มิ่งทำอะไรยังไงบ้างนะคะกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะมิ่งก็ ตอนคลิปที่แล้วมิ่งก็ทำส้มตำไปแล้วนะคะทุกคนก็อร่อยค่ะอร่อยนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็ FC ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยากไลฟ์สดอยู่เหมือนเดิมเนาะแต่ก็อาจจะไลฟ์ในเฟซบ้างนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ